นอกเหนือจากการส่งมอบรถยนต์คุณภาพชั้นนำระดับโลกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ฟอร์ดเราให้ความสำคัญสูงสุดเสมอมา ก็คือการดูแลลูกค้าของเราทุกคนเหมือนคนในครอบครัวนะครับที่เราเรียกว่า treat customers like family ล่าสุดนะครับฟอร์ดเราได้ลงทุนมากกว่า 18 ล้านบาท เพื่อนำเอาเทคโนโลยีช่วยเหลือระยะไกลด้วยแว่นตาอัจฉริยะ RealWear มาใช้พัฒนายกระดับบริการที่ศูนย์บริการฟอร์ดของเราทั่วประเทศนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการลูกค้าของเรา ลดระยะเวลารอคอยในการตรวจเช็ค และการซ่อมบำรุงนะครับจากการนำรถเข้าศูนย์บริการ ในกรณีที่งานบริการมีความซับซ้อน
แว่นตาอัจฉริยะ RealWear แบบสั่งงานด้วยเสียง มาพร้อมกล้องคุณภาพสูง และหน้าจอแสดงผลความละเอียดสูง พร้อม flashlight ช่วยให้ช่างเทคนิคที่ศูนย์บริการของ Ford สามารถติดต่อสื่อสารระยะไกลกับวิศวกรเทคนิคฮอตไลน์รวมถึงวิศวกรภาคสนามของ Ford ได้แบบเรียลไทม์กล้องของอุปกรณ์ RealWear สามารถแสดงภาพและรายละเอียดที่ช่างเทคนิคเห็นด้านหน้า ไปยังจอคอมพิวเตอร์ของวิศวกรเทคนิคฮอตไลน์และวิศวกรภาคสนามจากระยะไกลได้ในทันที ซึ่งทีมวิศวกรจะสามารถเปิดปิดแฟลชซูมเข้าซูมออก และมีโหมดในการแชร์ข้อมูลที่หน้าจอมีระบบแจ้งเตือนความปลอดภัยขณะปฏิบัติงาน โดยสั่งการจากทีมวิศวกรเทคนิคฮอตไลน์ของ Ford จับภาพหน้าจอบันทึกวิดีโอ พิมพ์หรือเขียนข้อความ และยังทำงานเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลของ Ford ทำให้หาไฟล์เอกสารได้อย่างสะดวกและรวดเร็วทำให้ส่งข้อความและข้อมูลแบบต่างๆ จากไดอะแกรมหรือวงจรไฟฟ้า ไปยังหน้าจอของแว่นตาอัจฉริยะ RealWear ที่ช่างเทคนิคสวมใส่ ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา และให้คำแนะนำได้ในทันที
เทคโนโลยีแว่นตาอัจฉริยะ RealWare ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและช่วยให้ผมทำงานได้อย่างปลอดภัย เวลาสื่อสารกับวิศวกรเทคนิคฮอตไลน์ผมไม่ต้องคอยกังวลว่าต้องใช้มือจับ เพราะมีระบบสั่งงานด้วยเสียงทำให้สามารถทำงานตามคำแนะนำของวิศวกรได้ทันที ช่วยให้ทำงานได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น ซอฟต์แวร์ไมโครโฟนดิจิทัลช่วยเรื่องเสียงรบกวนทำให้ได้ยินเสียงชัดเจน เวลาใช้งานในช่องซ่อมที่มีเสียงค่อนข้างดัง ผมชอบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่แล้ว พอได้ลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ได้พัฒนาทักษะฝีมือการทำงานทำให้เราสามารถส่งมอบบริการที่มีคุณภาพและรวดเร็วให้กับลูกค้า ให้ลูกค้ามีความสุขพอใจกับการบริการของเรา ผมก็รู้สึกภูมิใจครับ
เทคโนโลยีช่วยเหลือระยะไกลด้วยแว่นตาอัจฉริยะ RealWear นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในความตั้งใจของ ฟอร์ดเราในการนำเอาเทคโนโลยีเพื่อมาเสริมประสิทธิภาพในการทำงาน และพัฒนาทักษะด้านบริการของทั้ง ฟอร์ดและก็ผู้จำหน่ายของเรา เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของ ฟอร์ดในการปรับปรุงทุกด้านให้ทันสมัย หรือเรียกว่า Modernize Everywhere เพื่อให้ลูกค้าของเราได้รับประสบการณ์ด้านบริการที่ดียิ่งขึ้น นี่จึงเป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่า ฟอร์ดเราไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนา เพื่อให้ลูกค้าของเราสบายใจได้ว่า ฟอร์ดพร้อมจะเคียงข้างลูกค้าไปตลอดอายุการใช้งานครับ